อันนี้คือไกล
ไกล
ใช่ค่ะไกลเลย ไกลเลยอายุหลายสิบปีเลยค่ะแต่ก็มีเจ้าของไปแล้วค่ะ
ราก
เป็นของคุณเอ
รากแบบ แน่นมากเลย
ต้นนี้ยกกันประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคน
ใช่
ใหญ่มากและสวยด้วย
ใหญ่ค่ะต้นนี้ที่บอกว่าประกวดติดรางวัลก็มีเจ้าของไปแล้วนะ
นี่โหมะขามมะขามนี่ก็มี
นี่ไงต้นนี้ที่บอกว่าได้มาหลายหลายสนาม
อ๋อที่
ติดแล้ว
อ๋อที่เราที่มาลงรอบที่แล้วโอ้สวยแล้วนะมีใบสวย
ใช่ค่ะที่ลงรอบที่แล้ว ลงรอบที่แล้วไปหมดแล้วทุกต้นเลยค่ะนี่ยังไม่ได้ไปค่ะอันนี้คนอยากได้แต่ว่าประเกินว่ามันคนที่อยากได้อะมันใหญ่เกินพื้นที่บ้านเขา
ยังไม่ อ๋อ นี่นะ
ใส่ไม่พอเพราะว่า
อันนี้แรงไหมนะจำราคาไม่ได้
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงไม่กี่หมื่นนะคะ
ไม่กี่หมื่น
ไม่กี่หมื่นต้นนี้งามกว่าเดิมเพราะว่าพี่พี่ซอยชั้นเป็นชั้นอย่างนี้เลย
สวยมาก โอ้อลังการของมอส ขึ้นไปได้ยังไง
เนี่ยค่ะรอบที่แล้วยังไม่เยอะแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะขึ้นเองโดยธรรมชาติ
อืม
คือจังหวะว่าหินก้อนนี้ที่ทำอ่ะเขาคือหินฟองน้ำเป็นหินฟองน้ำที่เป็นใจกลางเขาแกนกลางที่มันแข็งนะคะเพราะเราสามารถสกัดเอาทรงได้
ครับ สวยมากเลยนะดู
สวยค่ะ
อลังการ
ต้นนี้ลงไปในของเจแปนบอนไซอันนี้ยอดกดไลค์เกือบ สองพัน แล้วค่ะ
เนี่ยนะ
เกือบ สองพัน แล้วก็
ก็ร้านนี้ก็จะ
ใช่ค่ะยาวไปเลยค่ะสองฝั่งเนี่ยค่ะของพี่หมดเลย
พี่ฟ้านะร้านฝั่งโน้นของพี่ฟ้าตรงนั้นก็
อ๋อ
ต้นไม้จิ๋ว
นำเสนอต้นนี้ต้นหนึ่งไหมคะเพิ่งมีเจ้าของไปแต่อยากให้ลูกค้าเห็นความสวยต้นนี้
นี่ ต้นนี้
เนี่ยค่ะ
โอ้โหราก นึกว่าราก เมเปิลญี่ปุ่น
อันนี้คือไกล
ไกล
ใช่ค่ะไกลเลย ไกลเลยอายุหลายสิบปีเลยค่ะแต่ก็มีเจ้าของไปแล้วค่ะ
ราก
เป็นของคุณเอ
รากแบบ แน่นมากเลย
ต้นนี้ยกกันประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคน
ใช่
ใหญ่มากและสวยด้วย
ใหญ่ค่ะ
โอ้อันนี้ไปมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วค่ะ มีเจ้าของไปแล้วมาได้แค่
ของแล้ว
มาได้แค่สามสี่วันนะคะ
สี่วันไปเลย
สามสี่วันไปเลย พร้อมส่งว่าประมาณต้นเดือนค่ะส่วนต้นนี้จำได้ไหมคะต้นนี้เริ่มสวยขึ้นสวยขึ้นเนี่ยค่ะ
จำได้ อ่าเริ่มสวยแล้วเริ่มเริ่มไม่ไม่มั่วแล้วตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ได้คัดกิ่ง <laughs> อันนี้เริ่มมาแต่อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะคะขอทำให้สวยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องคลายลวดตั้งลวดอีกสักน่าจะอีกสักสามสี่รอบก็จะได้ละ
กิ่งฟูเลย อ๋อ เนี่ยเริ่มเริ่มกิ่งย่อยก็เริ่มเริ่มชัดเจนแล้ว
ใช่ใครไม่เคยเห็นดอกเพมน่านะคะดอกเป็นแบบนี้นะคะแล้วเพมน่าไต้หวันใบจริงใหญ่มากนะคะกว่าจะทำจนเล็กได้
ต้นนี้อลังการจริงนะใหญ่มากเลย
ต้นนี้ก็เจ็ดแปดคนนะคะยกอะ
สูงมาก ใหญ่ใหญ่สวย
<laughs>
แต่ต้นนี้ปล่อยอย่างพี่ฟ้า
อันนี้ ยังไม่ได้ปล่อยค่ะขอทำก่อนเพราะว่าถ้าเอาไปแล้วคนทำไม่เป็นเดี๋ยวมันจะไม่เป็นฟอร์มบอนไซมันจะเละเทะอันนี้ใช้บันไดปีนเลย
ครับ
โอเคค่ะ ข้างในก็เป็นไม้ทั่วๆไปต้นนี้ที่บอกว่าประกวดติดรางวัลก็มีเจ้าของไปแล้วนะ
นี่โหมะขามมะขามนี่ก็มี
นี่ไงต้นนี้ที่บอกว่าได้มาหลายหลายสนาม
อ๋อที่
ติดแล้ว
อ๋อที่เราที่มาลงรอบที่แล้วโอ้สวยแล้วนะมีใบสวย
ใช่ค่ะที่ลงรอบที่แล้ว ลงรอบที่แล้วไปหมดแล้วทุกต้นเลยค่ะ
อืม
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ก็จะมีโพเจ็ดสีด้วยแล้วก็มีต้นนู้นนะคะ มีต้นข่อยหนูไปแล้วค่ะ
ปล่อยหนู อันนี้ อันนี้ไป
ตัวนี้ยังไม่ได้ไปค่ะอันนี้คนอยากได้แต่ว่าประเกินว่ามันคนที่อยากได้อะมันใหญ่เกินพื้นที่บ้านเขา
ยังไม่ อ๋อ นี่นะ
ใส่ไม่พอเพราะว่าถ้า
อันนี้แรงไหมนะจำราคาไม่ได้
ต้นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงไม่กี่หมื่นนะคะ
ไม่กี่หมื่น
ไม่กี่หมื่น
สวยนะต้นนี้ใบใบเล็กแล้ว
ใบเหลือแค่นี้เองเนี่ยค่ะเหลือแค่นี้เล็กแล้วเล็กเลยนะคะ
นี่ครับ
ต่อให้กินน้ำแค่ไหนก็จะอยู่แค่นี้ละใบขึ้นใหม่ก็จะเล็ก
ไปดูไปดูต้นที่
เบาๆ
มาถ่ายรอบที่แล้วนะ
ต้นต้นนี้ป่ะคะต้นนี้กำลังจะไปแล้ว ดูก่อนได้นะคะ
นี่
เนี่ยค่ะ
ต้นนี้
ต้นนี้งามกว่าเดิมเพราะว่าพี่พี่ซอยชั้นเป็นชั้นอย่างนี้เลย
สวยมาก มาดูฝั่งนี้ครับ
อันนี้ผู้ช่วย
อ๋อนี่ สวยมาก มีเจ้าของแล้ว
มีแล้วค่ะ
เรียบร้อยไปแล้ว
เตรียมส่งต้นเดือนนี้ค่ะ
ดูมาดูความอลังการของมอส ขึ้นไปได้ยังไง
เนี่ยค่ะรอบที่แล้วยังไม่เยอะแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะขึ้นเองโดยธรรมชาติ
อืม
คือจังหวะว่าหินก้อนนี้ที่ทำอ่ะเขาคือหินฟองน้ำเป็นหินฟองน้ำที่เป็น
ครับ
ใจกลางเขาแกนกลางที่มันแข็งนะคะเพราะเราสามารถสกัดเอาทรงได้
สวยมากเลยนะดู
สวยค่ะ
อลังการ
ต้นนี้ลงไปในเจในคลิปในเพจของเจแปนบอนไซอันนี้ยอดกดไลค์เกือบ สองพัน แล้วค่ะ
เนี่ยนะ
เกือบ สองพัน แล้วก็คนแชร์กันแบบเป็น สามสี่สิบ แชร์
ไม้ทรงนี้หายากเลยนะ
ใช่
ที่แบบจากก่อหินแต่ว่าอมหินแล้วก็มาอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วก็ตำแหน่งที่เกาะไงโตโน่เขาเป็นตำแหน่งที่เกาะยาก
แล้วเขาอยู่ได้ยังไง
<laughs>
หายากหายากสวย
อันนี้ก็ไปแล้วค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ก็ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะต้นนี้ที่ได้รางวัลความสูงไม่เกินยี่สิบ
อ๋อ
เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกันไหมครับเนี่ย
เดียวกันค่ะ
โอ้
เจ้าของเดียวกันเนี่ยค่ะ
นี่ครับสวยๆนะไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
อันนี้หลักหมื่นหรือหลักแสนครับหลักหมื่น
หลักหมื่นค่ะโอ้หลักหมื่นก็พอแล้วค่ะ <laughs> ต้นนี้ไปแล้วค่ะพี่ปล่อยไปในราคาแค่
หลักหมื่นก็พอแล้ว อันนี้ก็บ๊วย
แปดพัน
แปดพันบ๊วยน้ำสวยๆเลย
ใช่จบแล้ว จบแล้วก็ เลี้ยงอย่างเดียวค่ะ
อืม
เลี้ยงคุมฟอร์มไว้อย่างเดียว
บ๊วยน้ำพวกนี้พี่ฟ้ามีเยอะมากเลยนะใช่ไหมครับ